สวัสดีครับดูดวงกับฐิติครับ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับในเรื่องทั่วๆไปเรื่องทั่วๆไปของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนเมษายน 2566 นี่แหละครับ และต้องเรียนกับท่านทุกครั้งทุกคลิปเลยนะครับว่าการทำนายดวงชะตาของผมในแต่ละคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครพิเศษนะครับและวิธีการดูดวงของผมนะครับก็เป็นเสมือนหนึ่งว่านะครับคุณมานั่งดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับผมจะเปิดไพ่ให้คุณทีละใบนะครับทีละใบให้คุณดูดวงชะตาคุณนะครับแล้วก็อธิบายให้คุณฟังเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณจะเข้าใจในดวงชะตาของคุณที่จะประสบในวันข้างหน้านะครับดังนั้นนะครับสนใจมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ คุณราศีตุลครับในการทำนายดวงชะตาของคุณในเดือนนี้นะครับผมแบ่งไพ่ออกเป็น2เซตนะครับเซตแรกนี่นะครับเป็นไพ่10ใบนะครับเป็นการทำนายดวงชะตาโดยหลักของคุณนะครับอีกเซตหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นไพ่ขยายนะครับเพื่อมาขยายดวงชะตาของคุณให้มันแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคคุณราศีตุลครับไปดูดวงชะตาคุณในเดือนเมษายน 2566 กันเลยนะครับอยากจะให้มันเริ่มต้นที่ไพ่ใบนี้ก่อนนะครับเป็นไพ่ The Hangman ครับ The Hangman ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับมันมีเรื่องที่แบบกลับตาลปัตรนะครับจากร้ายกลายเป็นดีจากดีกลายเป็นร้ายอะไรทำนองนี้นะครับก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับว่าจะมีเรื่องอะไรที่มัน จะดีเป็นจะร้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับดูค่อยๆดูกันไปนะครับเริ่มแรกนะครับมาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับให้มาดูไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่1ไม้เท้าครับ1ไม้เท้าต้องบอกนะครับไพ่1ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นประเภทไพ่เฮงอ่ะเฮงในเรื่องหน้าที่การงานนะครับหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่านะครับกรณีที่คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะสมัครงานใหม่ เริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับเริ่มต้นเลยนะครับเดือนนี้ดีมากๆดีมากๆนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการหางานใหม่หรือธุรกิจอะไรใหม่ๆที่เริ่มต้นนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญก้าวหน้ามากๆด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือถ้ากรณีที่คุณไม่ได้เปลี่ยนงานใหม่ทำงานที่เดิมทำธุรกิจเดิมๆนะครับจากเดิมนะครับนั่งเงียบๆนะครับนั่งเงียบๆนะครับแบบหาความเจริญอะไรไม่เจอนะครับนั่งเงียบๆผู้ใหญ่ก็ไม่เคยเห็นหัวเลยนะครับ ทำอะไรก็ทำมาค้าขายแล้วก็ดูมันเงียบๆเงียบๆไม่ค่อยเจริญนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันจะตรงกันข้ามเลยนะครับดูแล้วถึงแม้มันจะไม่มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่มาผลักดันคุณคุณก็สามารถจะผลักดันตัวเองให้เจริญก้าวหน้านะครับการงานประจำที่ทำอยู่ก็จะเจริญก้าวหน้านะครับธุรกิจที่ทำอยู่ก็จะเจริญก้าวหน้าเลยนะครับแล้วถามว่าเจริญก้าวหน้ามันเจริญก้าวหน้าจากเรื่องอะไรนะครับก็ให้มาดูไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่6ไม้เท้าครับ6ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะครับแห่งความสำเร็จแบบสดใสงดงามจริงๆเลยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับเห็นไพ่6ไม้เท้าเนี่ยมันสำเร็จแบบไหนก็ต้องบอกนะสำเร็จจากความเฉลียวฉลาดความขยันหมั่นเพียรนะครับประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมาเนี่ยนะครับ ดูแล้วมันเดือนนี้มันจะพลั่งพลูออกมาเลยนะครับแล้วมันก็จะผลักดัน ตัวคุณเองเลยนะครับไม่ต้องใช้คนอื่นมาผลักดันนะครับผลักดันตัวคุณเองจนประสบความสำเร็จเลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับพอเหลือบไปดูนะครับไพ่สรุปเนี่ยนะครับไพ่จบของคุณเนี่ยนะครับมันเป็นอัศวินถือดาบก็ต้องบอกนะครับไอ้เรื่องประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จดีดีมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวดีมากๆยังไงเดี๋ยวดูตอนจบเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ตอนนี้จะบอกนะครับกว่าจะไปถึงตอนนั้นน่ะ ชีวิตหน้าที่การงานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพราะว่าอะไรนะครับอัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ย มันมีเรื่องมีราวนะครับคือแบบความว่าคุณต้องเดินทางไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีไปติดต่องาน แก้ปัญหาใช้คำนี้นะครับแก้ปัญหาเยอะแยะหมดเลยนะครับดูแล้วมันวุ่นวายนะครับกว่าจะสำเร็จได้วุ่นวายนะครับแล้วมาดูนะครับไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะมาจากเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับจากไพ่ขยายนะครับจะเห็นปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มันมี10ไม้เท้าขึ้นตรงนี้หมายความว่าปัญหามันเข้ามาเยอะจนแบบคุณต้องขบคิดนะขบคิดพยายามคิดจนแบบโอ้สภาพจากหนุ่มๆกลายเป็นผู้สูงอายุเลยนะครับโอ้แบบยืนเหนื่อยๆแบบเบื่อไปหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับนอกจากปัญหาต่างๆแล้วนะครับเรื่องกระทบกระทั่งกับคนนั้นคนนี้เยอะแยะหมดเลยนะครับมี5ไม้เท้าเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับในออฟฟิศนี่ก็วุ่นวายหมดเลยนะครับมี3ดาบอีกต่างหากนะครับและอย่างที่บอกนะครับดวงชะตาคุณเดือนนี้น่าจะมีดวงเดินทางด้วยนะครับมีพระฤาษีขึ้นมาด้วยนะครับแล้วจะเดินทางไปไหนเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะผมเตือนไว้ด้วยด้วยการเดินทางครั้งนี้นะครับเพราะมีไพ่ Tower ขึ้นด้วยอ่ะนะครับถ้าคุณจะต้องขับรถขับลาไปตรวจงานไปติดต่องานเนี่ยขับรถใจเย็นนะครับอย่าขับรถใจร้อนนะครับเพราะดูชะตาเนี่ยนะครับดูแล้วมีแนวโน้มจะเจออุบัติเหตุรถยนต์ด้วยนะครับดังนั้นจะไปไหนมาไหนจะไปติดต่องานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเผื่อเวลาไว้สักนิดนะครับคุณจะได้ไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็อย่าปล่อยให้ไอ้ความขัดแย้งระหว่างบุคคลเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะขัดแย้งกับใครนะบานปลายนะครับเพราะว่าอะไรนะครับจาก5ไม้เท้าเนี่ยมันจะกลายเป็น10ดาบนะครับจะเห็นว่า10ดาบนี่นะครับ สภาพคุณเนี่ยนะครับนั่งทำงานอยู่นะครับมีดาบอยู่ปักหลังอยู่10เล่มนะครับหมายความว่ายังไงนะครับถ้าคุณมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครมีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยระวังให้ดีเลยนะครับเขาจะมาแทงข้างหลังคุณแบบเจ็บปวดรวดร้าวมากๆเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะเรื่องหน้าที่การงานนะครับสรุปหน้าที่การงานก่อนเดี๋ยวจะสับสนนิดนึงนะครับในส่วนที่ดีก็ต้องบอกนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนในเดือนนี้นะครับเพียงแต่ว่าก่อนจะประสบความสำเร็จนะครับชีวิตในเรื่องหน้าที่การงานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเจอปัญหาเพียบเช่นเดียวกันนะครับโอเคแล้วมาดูเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็ต้องบอกนะครับเงินเงินทองทองให้มาดูไพ่ใบนี้ก่อนนะครับเป็นไพ่10เหรียญนะครับ10เหรียญหมายความว่าไงนะครับก่อนหน้านี้คุณก็มีเงินมีทองนะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะครับมีกินมีใช้เป็นปกติ เพียงแต่ว่านะครับเดือนนี้นะครับปลายปลายเดือนเนี่ยนะครับจะกลายสภาพจาก10เหรียญนะจากแค่10เหรียญเป็นพระราชาถือเหรียญนะครับก็ต้องบอกนะครับดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไพ่พระราชาถือเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นไพ่เบอร์หนึ่งแล้วก็ดีมากๆดีสุดๆในไพ่ minor ที่เกี่ยวกับเหรียญเลยนะครับแสดงว่าเงินเงินทองทองคุณดีมากๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมยังสงสัยนะครับในฐานะพ่อหมอเปิดอ่านความหมายของไพ่เนี่ยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหน้าที่การงานคุณมันก็แค่6ไม้เท้าเองอะแต่ทำไมคุณมีเงินทองต้องเป็นพระราชาถือเหรียญวะถึงแม้จะมองข้างๆอีกข้างๆนึงเนี่ยมันจะเป็นอัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ มันก็ไม่ถึงขั้นพระราชาถือเหรียญเนี่ยคุณเอาตังค์ที่ไหนมานะครับอันนี้ยังเป็นข้อสงสัยนะ อ่ะแต่จะพูดอย่างนี้นะครับทั้งเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับคุณกลับตาลปัตรไปในทางที่ดีนะครับจากร้ายกลายเป็นดีนะครับจากมีเงิน แค่มีพอใช้แบบ อุดมสมบูรณ์นะครับกลายเป็นดีมากๆเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับไอ้ไพ่แฮงแมนเนี่ยนะครับมาให้กับคุณให้คุณกับคุณนะครับในเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับมาดูไพ่ใบนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นกันที่ไพ่10เหรียญเนี่ยนะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับ10เหรียญเนี่ยทายเรื่องความรักก็ต้องบอกนะครับความรักดีมากๆเลยนะครับคู่รักคุณก็ดีนะครับรู้จักทำมาหากินนะครับและกรณีคุณมีลูกเนี่ยนะครับก็คุณพ่อคุณแม่คุณลูกๆนะครับหรือกรณีที่คุณอยากจะทำธุรกิจด้วยกันนะครับทำเลยนะครับโอกาสจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้สูงเลยหรือแม้กระทั่งนะครับคุณกำลังหาธุรกิจอะไรทำอยู่นะครับผมแนะนำนะครับธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยดีมากๆเลยนะครับและดูนะครับนี่คือเกี่ยวกับครอบครัวคุณแล้วนะครับมาดูเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองคู่สมรสหรือแฟนคุณนะครับดูลักษณะดีนะครับเป็น Empress นี่นะครับเป็นแบบคนมีอันจะกินมีอันจะกินมากๆนะครับคนแบบกินจนล้นเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นช้างเท้าหลังที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ดูจากหน้าไพ่นี่นะครับฐานะการเงินของแฟนคุณน่าจะดีกว่าคุณนะครับดีกว่าหลายช่วงตัวเลยนะครับใช้คำนี้นะดีกว่าหลายช่วงตัวเลยนะครับดังนั้นก็ สรุปอย่างนี้ว่าครอบครัวดีพื้นฐานครอบครัวดีแฟนคุณดีลูกๆดีมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้สิ่งที่ต้องเตือนให้ระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับเป็นไพ่5ดาบครับ5ดาบหมายความว่ายังไงนะครับคือเดือนนี้นะครับบางดวงชะตานะครับของคุณราศีตุลจะเป็นประเภทแบบ no สน no care ครอบครัวนะครับไม่สนใจไม่อะไรนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเป็นคนเจ้าอารมณ์ด้วยอ่ะครอบครัวคนในบ้านพูดอะไรไม่เข้าหูเนี่ยพร้อมจะบ้องเลยนะครับใช้คำนี้นะครับเพราะมี5ดาบเนี่ยนะครับลงไม้ลงมือด้วยนะครับดังนั้นถ้าเป็นคู่สมรสของคุณราศีตุลเนี่ยนะครับฟังอยู่เนี่ยถ้าเดือนนี้นะครับคุณราศีตุลก็ทำตาของขวางเนี่ยผมแนะนำให้อยู่ห่างๆนะครับอย่าไปเข้าไปนะครับเพราะว่าแนวโน้มคุณราศีตุลเนี่ยจะแนวโน้มจะบ้องหูนะครับเป็นไปได้สูงเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับนิสัยคุณแบบนี้นะครับมันก็เลยมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับเป็นไพ่เดอะมูนครับ The Moon ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับชีวิตครอบครัวนับจากนี้นะครับถ้าคุณมีพฤติกรรมอย่างนี้นะแนะนำอย่างนี้ถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับครอบครัวไม่มีความสุขเลยนะครับครอบครัวไม่มีความสุขถึงแม้นะครับจะดูจากหน้าไพ่เนี่ยไม่ถึงขนาดแบบอย่าขาดกันนะแต่ก็แบบอยู่กันแบบทู่ซีอยู่กันไปอยู่เพื่อลูกอยู่เพื่อครอบครัวที่ดีหวังว่าครอบครัวจะดีขึ้นมานะครับแต่ว่ามันมีไพ่หนึ่งไม้เท้าไม่ใช่ครับขอโทษครับหนึ่งดาบขึ้นมาตรงนี้นะครับ ความหมายหนึ่งของหนึ่งดาบก็คือเลือกเอาระหว่างอันหนึ่งหรืออีกอันหนึ่งนะครับก็ในหน้าไพ่นี้ก็ประมาณว่าไพ่กำลังจะถามคุณว่าระหว่างครอบครัวกับชีวิตความเจริญก้าวหน้าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยคุณจะเลือกอะไรนะครับแต่ดูแล้วมีคำตอบจากหน้าไพ่เลยนะครับคุณเลือกจะไม่เอาครอบครัวไม่สนครอบครัวครอบครัวจะดียังไงก็ช่างหัวมันสนใจแต่เงินเงินทองทองดังนั้นคุณก็เลยมีไพ่จบคุณก็เลยเป็นอัศวินถือดาบนะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าไอ้เรื่องกลับตาลปัตรในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่อง ดีกลายเป็นร้ายเลยนะครับจากตะกี้นะครับไอ้เรื่องเงินทองเรื่องการงานเนี่ยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะครับแต่เรื่องครอบครัวเนี่ยนี่นะครับรู้สึกว่าเปลี่ยนจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องร้ายๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะครับแล้วตะกี้เนี่ยผมค้างเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมคุณเป็นพระราชาถือเหรียญทั้งที่หน้าที่การงานคุณเนี่ยมันแค่6ไม้เท้าเอ่ยเงินทองส่วนเกินเอามาจากไหนนะครับก็ดูแล้วนี่นะครับดูแล้วไอ้เงินทองส่วนเกินเนี่ยนะครับเป็นเงินทองประเภทคุณหยิบจับเอามาจากแฟนคุณเนี่ยจากคู่สมรสคุณเอาออกมานะครับแนะนำว่าอย่านะครับถึงแม้เขาจะมีเงินทองมากมายเหลือกินเหลือใช้อย่าได้หยิบออกมาเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับไม่ได้ห่วงเขานะครับห่วงคุณนะครับเพราะว่าการที่ไปหยิบเงินของคู่สมรสออกมาโดยเขาไม่อนุญาตเนี่ยชีวิตคุณจะไม่ดีเลยนะครับไม่ดียังไงนะครับคุณดูจากแนวไพ่แบบนี้นะครับเดิมทีคุณก็เป็น Hanged Man อยู่แล้วนะครับ Hanged Man เนี่ยนะครับมันให้คุณให้โทษได้ด้วยนะครับแล้วก็มี The Moon ด้วยนะครับไพ่ใบนี้ไม่ดีนะครับ ปกติไพ่ใบนี้มันไม่เฮงนะครับแล้วก็ดูนะครับ ดวงชะตาคุณก็มี Tower ด้วยมี10ดาบด้วยนะครับดังนั้นนะครับอย่านะครับมือไวใจเร็วนะครับไปหยิบของหรือไปหยิบทรัพย์สมบัติของคู่สมรสแล้วออกมาแล้วหนีจากนะครับอย่าได้ทำเลยนะครับความชิบหายเลยนะครับใช้คำนี้นะครับความชิบหายความซวยจะเข้าถึงตัวคุณนะครับดังนั้นอย่าเตือนนะครับเตือนแล้วนะครับ โอเคคุณราศีตุลครับไปทั้งเรื่องทำนายกันทั้งเรื่องการงานการเงินความรักไปแล้วนะครับไปดูไพ่บทสรุปของคุณนะครับว่าไพ่ในเดือนนี้จะแนะนำอะไรบ้างนะครับมาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ The Chariot ครับ The Chariot ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคุณราศีตุลเดือนนี้หน้าที่การงานไม่ต้องพูดถึงนะครับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเงินเงินทองทองก็จะตามมาดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดวงชะตามีดวงชะตาเดินทางด้วยนะครับเดินทางไกลด้วยอ่ะแล้วถามว่า Chariot เนี่ยไปถึงไหนได้บ้างนะครับไปอเมริกาก็ได้ไปยุโรปก็ได้นะครับแต่ว่านะครับมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียนะครับปัญหาเพียบเลยนะครับคุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันและคู่ต่อสู้เนี่ยแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับและที่สำคัญนะครับใจเย็นๆนะครับอารมณ์ร้อนมากๆนะครับในเดือนนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับเห็นแก่ตัวหนักมากด้วยเช่นกันนะครับคุณราศีตุลครับ นอกจากจะเป็นพ่อหมอไพ่ยิปซีแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID Line ที่ขึ้นตอนนี้เลยนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ